สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะคะ ลงไว้ในปีงบประมาณ 2566 ช่วงนั้นค่ะ ท่านลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ 2566 ซึ่งปีงบประมาณ 2566 ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ช่วงนั้นเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 นะจ๊ะ มีคำถามหนึ่งค่ะ ส่งมาหา ผอ.น้อย ส่งวันเดือนปีเกิดมาก็คือ ท่านเกิดในวันที่ 1 เกิดในวันที่ 1 กันยายน 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในปีงบประมาณ 2566 ค่ะ สอบถามว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะ ค่ะ ก็ตามระเบียบ ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ท่านลงทะเบียนไว้ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนไหน เดือนถัดไป ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เลยนะจ๊ะ ค่ะ มาเข้าสู่คำถามก็คือท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา เกิดวันที่ 1 กันยายน 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วค่ะ ในปีงบประมาณ 2566 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 ค่ะ ปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 อันนี้คือช่วงปีงบประมาณ 2567 เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่ 1 กันยายน 2507 ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ในเดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไป อันนี้กรณีเกิดในวันที่ 1 ค่ะ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 กันยายน 2567 เพราะฉะนั้น เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว อยากจะสอบถามว่าจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ